สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NuT EATo เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการลองของผมนะครับผมหลังจากที่ผมมาแก้เรื่องปลายเกียร์มันลั่นนะครับผมอย่างที่เห็นในคลิปแต่ละคลิปของผมนะที่ผู้ชมคอมเมนต์เข้ามากันนะครับว่าทำไมรถผมมันปลายเกียร์ลั่นนะครับผมเดี๋ยวผม จะไปลองขี่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าหลังจากที่เราแก้ไปแล้วนะรถมันจะมีอาการแบบว่าตอบสนองแบบไหนบ้างนะครับผมดีขึ้นไหมอะไรยังไงนะครับผมโอเคไปกันเลยดีกว่า คือมันแตกต่างแบบว่าแรกๆเลยนะตามที่สตาร์ทดูเนี่ยคือรถมันแน่นกว่าเดิมนะแน่นมากกว่าเดิมเลยแหละสตาร์ทแบบเกือบจะไม่ลงเลยเมื่อกี้อันนี้เดี๋ยวผมจะขี่แบบขี่ธรรมดาไปก่อนนะ อันนี้เหมือนกับว่าคือรถมันจะดึงดีกว่าเดิมอยู่นะครับถ้าเปลี่ยนแค่สปริงวาล์วนะสปริงวาล์วที่ผมเปลี่ยนนะครับตัวนอกจะเป็น สปริงวาล์วเดิมนะครับผมส่วนตัวในเสริมเป็นของโซนิคนะครับผม ก็จะเป็นสปริงวาล์วไอดีไอเสียเสริมเข้าไปทั้ง2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวลองขับดู อันนี้คือ เกียร์2ปกติของผมนะครับเมื่อกี้ ก็ไปถึง120โดยที่ไม่มีเสียงลั่นในเหตุเลย นะครับผมเมื่อกี้คือไม่มีเสียงลั่นเลย มันดีขึ้นนะครับผมดีขึ้น รอบมันดึงดีขึ้นด้วย เดี๋ยวผมจะไปลองขี่ดูสักประมาณ1ยูเทิร์นเนาะ ดูอารมณ์กันก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ รถเยอะมาก รอบมันลึกขึ้นกว่าเดิมนะท่านผู้ชมรอบมันลึกขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยโดยที่มันไม่ตัดนะครับเราต้องลองดูแบบดูยาวๆอีกสักหน่อยนึงนะครับ เฮ้ยเกียร์หนึ่งมันดึงลอยเว้ยท่านผู้ชม โอเคนะผมท่านผู้ชมก็ ที่ลองมาเมื่อกี้นะมันได้แบบนั่งขี่นะครับผมประมาณ140บวก สบายเลยนะครับผมคือไม่ต้องเค้นรถมากเลยนะ มันไปได้ถึง140แล้วนะผมไม่ได้หมอบด้วยนะ ตามที่แบบว่า ลองมาเมื่อกี้นะครับคือมันขึ้นทุกเกียร์มันดันทุกเกียร์แล้วมันไม่ตัด ซึ่งแตกต่างจากชุดเดิมที่ผมใส่ก็คือเป็นสปริงแต่งนะครับผมแต่ว่าคือค่าความแข็งอะผมว่ามันน่าจะไม่ได้นะ ก็เอาแบบว่าคือ เปลี่ยนแบบผมนะครับผมสปริงเดิม แล้วก็เสริมข้างในเป็นสปริง ขดในของโซนิกนะ อาการปลายเกียร์ลั่นไม่มีให้เห็นไม่มีเลยแล้วก็เลิกรอบ รถมันจะเดินลึกขึ้นกว่าเดิมลึกมากเลยแหละ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ